สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ทุกท่าน ผมได้นำภาพคลิปบรรยากาศในการเดินทางไปบนเทือกเขาภูตะแบง ซึ่งเป็นบ้านเก่าของหลวงปู่สวง เทือกเขาภูตะแบงเป็นเทือกเขาที่อยู่ใกล้บ้านเกิดของหลวงปู่สวง โดยเฉพาะปลายเทือกเขาภูตะแบงทางด้านทิศตะวันตก อยู่ห่างจากบ้านเกิดหลวงปู่สวง 4-5 กิโลเมตรเท่านั้น หลวงปู่สวงท่านเดินขึ้นเทือกเขาภูตะแบงตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเลี้ยงควาย หลวงปู่สวงตอนเป็นเด็กๆท่านชอบหลบหนีขึ้นเขาภูตะแบงคนเดียวครั้งละ 2-3 วัน จนในที่สุด พ่อแม่ลุงป้าน้าอาได้ให้ท่านบวชเป็นเณรเพื่อให้อยู่ที่วัด ไม่หนีขึ้นเขาภูตะแบงอีก แต่ผลออกมาตรงข้าม เณรสวงกลับขึ้นไปบำเพ็ญเพียรภาวนาบนเทือกเขาภูตะแบงคนเดียวนานเป็นเดือน หลวงปู่สวงท่านท่องเที่ยวไปในป่าดงพงไพรบนเทือกเขาภูตะแบงที่มีความยาว 7-80 กิโลเมตร และมีความกว้างประมาณ 20 กิโลเมตร บนเทือกเขาภูตะแบงจึงมีหลายสถานที่ที่หลวงปู่สวงท่านไปบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิ และจำพรรษาอยู่บนเทือกเขาภูตะแบงนานหลายปี จนย่างสู่วัยหนุ่ม หลวงปู่สวงได้ลงมาที่หมู่บ้านเกิดของท่าน แล้วท่านก็เดินทางไปที่เขาพนมกุเลน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกไปอีกประมาณเกือบ100 กิโล เมื่อหลวงปู่สวงมาอยู่พนมกุเลนไม่นาน ท่านก็ได้เดินทางมาอยู่ประเทศไทย ในระหว่างที่หลวงปู่สวงท่านอยู่ประเทศไทย ช่วงที่ท่านหายไปท่านได้กลับไปที่บ้านเกิดของท่านไปมาไปมา โดยที่คนฝั่งไทยไม่รู้ว่าไปไหน คนฝั่งกัมพูชาก็ไม่รู้เช่นกันว่าหลวงปู่สวงท่านไปไหนมา นี่คือข้อมูลเรื่องราวที่ผมเดินทางสืบค้นหาตำนานหลวงปู่สวงแบบแท้จริง ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปของช่องนี้ ท่านผู้ชมจะได้รู้เรื่องราวตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงแบบที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านโปรดรอคอยติดตามชมเรื่องราวหลวงปู่สวงแบบละเอียด ในคลิปนี้ผมขอเชิญทุกท่านรับชมภาพบรรยากาศการเดินทางไปในสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยจำพรรษาอยู่ บนเทือกเขาภูตะแบงแห่งนี้ว่าสวยงามแค่ไหนอย่างไร รับรองทุกท่านประทับใจอย่างแน่นอน ขอเชิญทุกท่านรับชมครับ อันนี้ตรงข้างล่างตรงน้ำตกนะฮะ ตรงนี้ มีน้ำตก น้ำใสมากเลยครับ สวัสดี ว่า โยเถย เพิ่มตุบตึกอ๋อ เอาทรายไปทำห้องน้ำ การเดินทางของกลุ่มเราเนี่ย จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อมาเรื่อยๆนะฮะเพราะอย่าง ตะเกียเนี่ยท่านปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมีหลายอย่างที่ท่านได้พบเจอ อันนี้คนใกล้ชิดเล่าให้ฟังนะ ก็ท่าน สื่อได้นะฮะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อได้ครับ สื่อได้ อันนี้อาสมหลวงปู่ศรีนะฮะข้างบนก็มีแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวนี้แผงโซลาร์เซลล์นี่จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับผู้ที่อยู่ห่างไกลไฟฟ้า นะฮะเป็นประโยชน์มากๆเลยไม่ว่าจะวัดป่าบนเขาอะไรพวกนี้นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์นี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆ ทำให้ชาร์จโทรศัพท์ได้ไฟแสงสว่างได้ โอ้ตอนนี้น้ำตกสวยมากครับโอ้อาสมปู่ฤาษีนี่ อยู่ ติดน้ำตกเลยนะฮะ เนี่ย โอ้ นี่ โอ้นี่อาสมนะฮะ โอ้ นี่ อาสมปู่ฤาษีนะฮะ อ๋อ สมปู่ฤาษี นี่อยู่แบบง่ายๆสมถะนะ นี่ อ๋อมีรูปหลวงปู่สวงด้วยนะ นี่ตัวนี้ ดูนะเนี่ย หลวงปู่สวงยืนเนี่ยตรงนี้ภาพนี้นะ นี่เดี๋ยวจะไปชมน้ำตกนะฮะ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับอยู่ตรงน้ำตกเลยนะฮะ แต่เสียงจะดังหน่อยแหละครับ เนี่ยเสียงดัง โอ้ ตรงนี้มีทาง นี่ก็เป็นครัวนะฮะ อันนี้เป็นลูกศิษย์ อ๋อ มาได้ ข้างล่างนะฮะ ไปสำรวจข้างล่าง โอ้ยไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยไอ้ตรงนี้โอ้ย อึ๊บอึ๊บ ทางลง ไป โอ้ตรงนี้ก็มีทางลงตรงนี้ ถอดรองเท้าไว้ตรงนู้นเมื่อกี้ไหวเจ็บขา อึ๊บอึ๊บ โอ้น้ำตกสวยมากนะฮะดูนี่ วินาทีที่มาเจอน้ำตกพร้อมกันนะฮะ โอ้เหมือนน้ำตก เหวนรกของไทยเลยที่เขาใหญ่เลยนะฮะ สวยมาก นี่ก้อนหินนะฮะ เดินต่อเราเอาทางไปจุดชมวิวตรงนู้น โอ้โห น้ำตก โอ้ท่านเหมือนใน แบบ ในนิยายอ่ะ แล้วมีถ้ำใต้น้ำตกอ่ะ นะอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะเดินไปดู โอ้เนี่ย ดูนะโอ้น้ำตก บนเขาภูตะแบงนะฮะ น้ำตกสุดยอดครับ สวยมาก เหมือนในสวรรค์เลย เหมือนในนิยายแหละ อยากให้ทุกท่านมาได้ชมด้วยตาท่านเอง จริงๆนะฮะ อยากให้ผู้ชม FC ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านได้มาชมฮะ เดี๋ยวจะไปดูตรงถ้ำใต้น้ำตกนะฮะ มันกำลังไต่ลงไปนะฮะ ต้องระวังหน่อยนึง ลื่นนะฮะนี่ถอดรองเท้าเดินนะ ต้องระวังโอ้โหตรงนี้ตะไคร่ขึ้น ไหว โอ้ตรงนี้อาสม ที่นั่ง ของ ฤาษีนะฮะ ที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ โอ้ มีทางเดินนะฮะลื่นหน่อยนะต้อง จับเถาวัลย์ข้างบนนี้ เดินนี่เป็นถ้ำใต้น้ำตก นะฮะเนี่ยดูนะฮะ นี่ม่านไซ เดินต้องระวัง นี่เป็นถ้ำใต้น้ำตกนะฮะ ถ้ำใต้ม่านน้ำตกนะฮะดูสิ อลังการนะฮะสุดยอดฮะ โอ้ใกล้ๆเลย นี่ อันนี้เป็นพื้นทรายนะฮะ ใต้น้ำตก โอ้โหข้างบนเป็นกงจักรนะฮะ ดูนะ นี่เราอยู่ใต้ม่านน้ำตกเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้ำใต้ม่านน้ำตกนะฮะ ยอดเลยฮะ
เนี่ยสุดยอดไหมฮะ เมื่อท่านเมื่อทะเล เนี่ยมารูปแบบมารูปนี่เสรมรูนี่
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่าน เมื่อท่านได้ชมภาพ บรรยากาศสถานที่และน้ำตกอันสวยงามที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาอยู่ปฏิบัติธรรม แล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรครับ ส่วนตัวผมนั้น ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าบนเทือกเขาภูตะแบงจะมีน้ำตกที่สวยงามเช่นนี้อยู่ และไม่คิดว่าสถานที่หลวงปู่สวงท่านมาจำพรรษาปฏิบัติธรรมนั้น จะสวยงามเช่นนี้ สวยงามดั่งภาพที่เขาจินตนาการวาดภาพขึ้นมา สถานที่แห่งนี้สวยงามดังสวรรค์บนดิน สมแล้วที่เทวดาเล่นดินท่านมาพำนักอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ สิ่งเหล่านี้พวกเราชาวไทยไม่ค่อยคุ้นตามากนัก ที่จะพบดาบสฤาษีอยู่ในป่าแบบนี้ ที่นี่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ มีฤาษีดาบสมาปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าหลายท่านหลายองค์ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า ท่านจะได้พบสิ่งที่ดีๆ ถูกใจท่าน และท่านต้องตะลึงในสิ่งที่ผมนำมาให้ท่านชมอย่างแน่นอน สวัสดีครับทุกท่าน